รู้รักภาษาไทย
ตอน วรรณยุกต์
เกาเก่าเก้าเก้าเก๋า
เดินบ่นอะไรนะวิเชียรมาศ
ฉันได้ยินพี่ก้อยอ่านหนังสือเลยจำมาบ้างเห็นมันเพราะดีน่ะ
แล้วที่ท่องน่ะมันคืออะไรเพลงหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
คุยอะไรกันจ๊ะ
คืองี้เขาท่องว่าเกาเก่าเก้าเก้าเก๋า
อ๋อ เขาหัดออกเสียงวรรณยุกต์กัน คำในภาษาไทยมี5เสียง เรียกว่า สามัญ เอก โท ตรี จัตวา นี่แหละที่เขาว่าภาษาไทยมีเสียงเหมือนดนตรี
เรามาท่องกันบ้างดีกว่า เกาเก่าเก้าเก้าเก่าเจ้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 า
ภาษาไทยมีวรรณยุกต์5เสียงคือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา เช่น เกา เก่า เก้า เก๊า เก๋า
แล้วพบกันใหม่นะครับ
รู้รักภาษาไทย